ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ คนสร้างถนนนะ นี่ขอนอกเรื่องเกรดเดอร์แมคโคร 10 ล้อเลย มาเป็นรถเกี่ยวนะครับผม นี่ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ในฤดูกาลปีนี้นะ เขาจะเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้ว เพิ่งจะได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ แต่นี่ก็เป็นรถของที่บ้านเองนะครับผม ก็เลยลางานมาเลือกตั้งนะครับ ก็ได้โอกาสมาถ่ายเขาใช้ครับ ดูแลอยู่ ทั้งขับทั้งซ่อมนะครับ แล้วก็รับแต่งด้วยนะครับ ปีนี้เขาก็ทำไปกี่คัน น่าจะสองคันนี่แหละ ปีหนึ่งก็รับทำไม่เยอะนะ เพราะว่าส่วนมากคนที่เอารถมาให้ทำจะเอามาให้ทำจ้อๆ นะครับ แบบจะใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ย แล้วก็เอามาให้ทำนะครับ แล้วมันก็อาจจะทำไม่ทันนะครับ ก็รับไม่เยอะนะครับ แค่คันสองคันนะครับ สามคันอย่างเงี้ยแหละ คือว่าเดือนตุลาใช่ไหม เขาจะเริ่มเกี่ยวแล้ว ข้าวเริ่มออกรวงเนี่ย กันยาเนี่ยก็เอารถมาให้ทำนี่นะครับ ทีนี้ถ้ามัวแต่ทำรถคนอื่น รถตัวเองไม่ได้ซ่อมสักทีนะครับ ปีนี้เขาก็ขยายปากให้ 93 ไปนะครับ หนึ่งคัน แล้วก็ขยายคอ มีขยายคอด้วยนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครจะขยายคอกันนะครับ มีแต่ขยายปาก เกลียวดันคอสปริงไปโน่นนะครับ แต่มันมีจุดที่ทำให้สามารถยืดอายุของโซ่ลำเลียงข้าวได้นะครับ ก็คือการขยายคอนะ คันนี้ 10 ปีแล้วนะครับผม อันนี้ก็ยกฝาตู้ครับ ยกฝาตู้ด้วย อุ้มนี่ก็ไปซื้อแค่อะไร กระดองเต่า อกเต่า ก็คือโครงด้านล่างอะของเก่านะครับ ของอุ้มเก่าเชียงกงมานะครับ แล้วก็พวกชุดในสกรู ชุดในเสื้อตรงข้างบนมันนะครับ เสื้อข้อต่อสกรูนะครับ ท่อส่งข้าวนะครับ ก็ซื้อเชียงกงมานะครับ เนาะ อะไรดังกึกกักเนาะ ตำอะไรเนาะบัดนี้ เสียงอะไรเอ่ย ชนอะไรเอ่ย โดนไม้โดนตอหรือเปล่า โดนกิ่งไม้หรือเปล่า อะไร
กัดแข้วตัวเอง
ฮะ
กัดแข้วตัวเองหักเลยอ่ะ
กัดฟันครับ กัดปากตัวเองนะครับ ฟันหักเลย น่าจะคนกัดปากตัวเอง รถเกี่ยวก็ยังกัดปากตัวเองได้นะ <laughs> โดนอะไร โดนนิ้ว โดนหนวดกุ้งวะ เปล่าอีก แต่หนวดกุ้งใช่ อ๋อ โอ้ โดนหนวดกุ้ง โอ้ เนี่ยนะครับ น่าจะโดนตัวไหนเอ่ย โดนตัวไหนเอ่ย โดนตัวนี้เหรอมั้ง อ๋อ มันโยกแรงครับ <laughs> แต่มันโยกเข้าไปเกินนะครับ ดีที่ฟันไม่ได้หักนะครับ หักแค่หัวจรวดเนาะ หัวจรวดก็สามารถเปลี่ยนก็ใส่น็อต ถอดน็อต แล้วก็ใส่ทดแทนกันได้เลยครับ แต่ถ้าฟันหักเนี่ยต้องดึงราวใบมีดออกนะครับ เอาไปตีใหม่อีก ไม่ได้เอามาอีกนะครับ มีชุดเดียว มันหลวมมาแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก่อนครับ เดี๋ยวจะบิวใหม่ จัดการใหม่ นี่หลวมมากครับ รถช่างจริงๆเลย มัวแต่ทำรถคนอื่น รถตัวเองทำไปซ่อมไปครับ <laughs> นี่ครับ ขยายปากนะครับ นี่ขยายซ้ายขวาเลยนะครับ คนอื่นเขาขยายข้างเดียวนะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหม เดิมๆมันจะอยู่แค่นี้นะครับ มันจะอยู่เสมอล้อแท็กเลยแหละ เดิมๆนี่เราขยายมาฝั่งนี้ 20 เซนนะครับ ฝั่งนี้ 20 ฝั่งโน้นเท่าไหร่เอ่ย ฝั่งโน้น 30 นะ ฝั่งนี้ 30 ฝั่งนี้ 20 ก็รวมก็ขยายเพิ่ม 50 เซนนะครับ เกี่ยวดี เกี่ยวคล่อง เกี่ยวง่ายนะครับ ไม่เหยียบข้าวด้วยนะครับ จะแทงซ้ายก็ได้ แทงขวาก็ได้นะครับ แทงสองรอบ สามารถบิดตัวได้เลยนะครับ ไม่เหยียบข้าวนะครับ นี่ให้ดูร่องนี่ อันนี้ร่องกินฝั่งไหน อันนี้ร่องกินฝั่งซ้ายนะครับ ก็ฝั่งขวา อันนี้แทงขวาปกตินะครับ ล้อแท็กอยู่นี่ อยู่ด้านนี้ รอยกินเห็นไหม มันยังเหลืออยู่นะ ถ้าเดิมๆนี่เหยียบหมดแล้ว เอา เริ่มทำการแสดงต่อ อุปกรณ์ก็เตรียมมา ใส่รถมาเรียบร้อยแล้วครับ ประสบการณ์ 10 กว่าปีแล้ว <laughs> คัน 60 นั้นขายไปแล้วนะครับ คันนั้นรู้สึกว่าจะออกมาก่อนกี่ปี 3 ปีหรือเปล่า 2-3 ปี แล้วก็คัน 70 นี่ออกทีหลังนะครับ ตอนนั้นเป็นรถกรอกกระสอบนะ แล้วก็ไถถังอุ้มแทนนะครับ ฟางลงร่องกลางนะครับ เจ้าของนาชอบนะ ที่ใครที่ชอบที่จะอัดฟางเก็บฟางนะครับ มันตกร่องกลางพอดีเลยนะครับ นี่ให้ดูแนวปลากินด้านขวานะครับ นี่ เห็นไหม ไม่มีเหยียบข้าวนะครับ เบาะแต่งด้วยนะครับ เบาะแต่งใหม่นะครับ ให้สังเกตดูที่ขานะ <laughs> ยกเบาะ ตั้งฐานเบาะใหม่นะครับ เพื่อให้สามารถมองเวลาเกี่ยวข้าวล้มนะครับ สามารถเกี่ยวได้ เรียกอะไร มองได้อย่างทั่วถึงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนปากมันแคบนะครับ มองง่าย ทีนี้ปากกว้างมองยากครับ ต้องทำ เรียกอะไร มุมมองให้ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาไอ้ปากมันคาบฟางนะครับ มันจะเกี่ยวไม่ขาดนะครับ เพราะเรามองไม่ทันเนาะ ถ้าปากมันกว้างมากครับ นี่ <laughs> พนักงานเกี่ยวข้าวข้างจอมปลวก
เป็นไทยนะ
200 เหรียญนะ
เป็นไทยอ่ะ
นั่นน่ะ ลงแล้ว <laughs> ตั๊กแตน ยังเอ่ย อะไร กิ่งไม้ อ๋อ กิ่งไม้ครับ อันตรายนะ กิ่งไม้นะครับ ตัดไปเข้าตู้เข้าอะไร มันตกไปที่สกรูนะครับ แล้วมันก็จะไปขัดสกรูครับ ทำให้โซ่ขับสกรูตัวตั้งขาดนะครับ ปัญหานี้เจอบ่อยนะ ข้าวกำลังเกี่ยวสนุกเกี่ยวดีนะครับ ไม่สูงมากนะครับ ข้าวเต็มเหรอ ข้าวเต็มแล้วครับ ร้องติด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 แล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวให้เจอกันคลิปหน้าครับ